สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับ พบกับ แมนยูนะ แมนยูแล้วก็ PS แล้วก็
แมนยูนางรอง
ทหารนักดนตรีทหารบก
ดุริยางค์ทหารบก
ดุริยางค์ทหารบกเดี๋ยวนี้เรามา จะสัมภาษณ์แมนยูกันนะครับ
แมนยูก่อน
ได้ข่าวว่า อาจจะย้ายจากพรบมาสตรีแต่คงหมดสิทธิ์แล้วล่ะ <coughs> เพราะว่าแค่ขนาดยังไม่ย้าย <laughs> มีเพื่อนเป็น รุ่นพี่เพื่อนรุ่นสตรี
อยู่ในสตรีเต็มแล้ว
เต็มไปหมดแล้ว
อ๋อ <laughs> มัน
แต่ถ้าย้ายมา
เขาเรียกว่าผูกสัมพันธมิตรไว้ก่อน
แต่ถ้าย้ายมานี่เละเละ
ทั้งโรงเรียน
ครับ
เออ
แล้วก็
รุ่นพี่เนี่ยต้องเข้ามาคารวะแมนยู
ครับ <laughs> ไม่ร็อบบี้ไม่มีนะ
เออ
มีแต่แฮนด์บอล
มีแต่ไม่มีรักบี้นะเว้ยวิ่งชนแป้นบาสเขาไม่ได้นะเออ
<coughs> ก็ เมื่อวานถามคุณลุงว่า <coughs> ลุง ตกลงสตรีไม่ให้เรียนแล้วหนูต้องไปหุบเขาใช่ไหมเนี่ย <laughs> ห
จุดหมายปลายทางน้อง
นูเหลือเวลากี่ปีกี่ปีนะเริ่มคิดเป็นละ
เออ
อันนี้ตอนมาเที่ยวนี้เป็นหนุ่มเยอะถ้าเทียบกับเมื่อ
3-4 ปีที่แล้ว
น่าจะ6 ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้วเรียกดิไอเด็กกระโปง
ไอเด็กกระโปรง
ไอเด็กกระโปง
ไออ่อน
<laughs> เจอแม้กระทั่งคนอะไรนะท้าแข่งรถชื่ออะไรนะโคราช ไออะไรนะ
ไอเม่น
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 <laughs> ไอเม่นมาเคาะประตูท้ายังพากันไปแข่งรถ นะครับท่านผู้ชม <coughs> ในปีนี้ดูเป็นหนุ่มสุขุมขึ้นเยอะ เริ่มคิดไปแล้วจะเรียนไหนเรียนไหนนะ
นั่น
หน้าตาดีครับแต่เสียอย่างเดียว
สายเลีย
ชอบผู้ชายด้วยกันไม่ได้ชอบผู้หญิง
เอ้าเหรอแมนยูชอบผู้ชายเหรอ
เอ้ยชอบผู้ชายเหรอไม่ได้ชอบผู้หญิงจริงวะ
ตายแล้ว
ระวังนะพี่เอ็ดระวังนะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมอยู่
เอ้าแล้วที่ว่าจะ บอกเดี๋ยววันหลังชวนลุงสวนไป
ถ้าทำ
ดีๆอะไรอะไร
ไมผู้หญิงเองไม่ชอบวะ ผู้ชายมัน
โอ้อาราบา
แปลก
ได้แต่อย่างนี้แหละ
อาราบาลเป็นคำสุภาพนะ
เออแปลว่าอะไรอาราบันแปลว่าอะไรอ๋อน่ารักอ๋อ
ภาษาพื้นเพ น่ารักที่สุดน่ารัก ที่สุด
แมนยูอาราบัน แมนยูอาราบัน
อักเบยนี่ว่าน่ารักมากๆ
อากระเบยน่ารักมากๆครับ
อากระบือ อากระบือ
อากระเบย กระเบยดิ
กระไบแต่ที่จำมารู้จักนะกระไบนี่แปลว่าควาย <laughs> มันน่ารัก
ก็ควายไอ
ควายน่ารักเหรอ
ควายตัวเล็กๆน่ารักนะ
เหมือน
โอเคไหม
นี่เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนไอ้ ฮิปโปอ่ะหมูเด้งอ่ะมันตัวเล็กมันน่ารักอ่ะ
อ่ะผ่านแมนยูไปพีเอสปีนี้มีโครงการอะไรสำหรับชีวิตพี่ใกล้ปีใหม่แล้ว
ครับ ปีนี้นะครับก็ยัง กะว่าก็จะพยายามเก็บเงินให้เยอะที่สุดเพราะว่าอายุเริ่มเยอะแล้ว แล้วตอนนี้การทำงานรถแท็กซี่ก็เหลืออีก20 เดือนก็กะว่า20 เดือนนี้ก็จะเก็บให้ได้เดือนละ30,000
30,000 20 เดือนคูณนี่อยู่คูณ
ครับจะเก็บให้ได้เดือนละ30,000นะครับ
เท่าไหร่อยู่
คือหักค่าใช้จ่ายแล้วจะให้เหลือเดือนละ30,000จะเป็นเงินเก็บ
วันละพันหนักหนักเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเหลือ20
ครับวันละพัน
เดือนจะเป็นเงินเก็บแล้วคันนี้ก็ทำเป็นรถบ้านถ้าขายก็
ไม่ได้ราคาทำรถบ้านดีกว่าครับ
ห้าม 30,000นะอยู่ไหม
ไม่มีคนเอาด้วยซ้ำ
30,000นะ
อืม
จริงๆท่านผู้ชม
ก็กะว่าจะซ่อม
รุ่นออติส เครื่อง1,600นะครับ
กะว่าจะซ่อม
เราไว้ใช้
ไม่ใช่ช่างก็บอกแล้วว่าไม่ต้องขายหรอกเก็บไว้ใช้เพราะขายก็ไม่ได้ราคา
ครับ ดีกว่า ใช่เก็บไว้ใช้ ครับโอเค
ก่อนจะ
ก็
ถอดป้ายแล้วก็ไปเปลี่ยนโช้คสีต้นทำช่วงล่างให้ดีแล้วก็วิ่งปกติมันก็ยางชุดใหม่สี่เส้น
ครับ ครับ ครับ
ไปหายางเส้นละ900นะ
อย่างเปอร์เซ็นต์
ยางใหม่นะครับแต่ตกปียางอันนี้ผมใส่อยู่รถยางปี22สี่เส้นเส้นละ900เนี่ยผมใส่มา
จริงๆผมใส่ปี19มา
ครับ
หมดแล้วหมดอีกเสียงดังเอียดเอียดแต่ว่าอันตรายเวลาหน้าฝนนะ ก็
แต่ยางมันเป็นยางใหม่ไง
เหลืออีก 20 เดือนนะครับพีเอสจะเก็บให้ได้
ครับ เดือนละ 30,000
เดือนละ 30,000ปีหนึ่งตก 300,000อีก 2 เดือน
ครับ
360,000 360,000 เป็น 60,000ก็เป็น3กับ 3 6 660,000
ครับ ก็ประมาณ เก้า ครับประมาณนั้นนะครับจะเก็บให้ได้เพื่อจะ
โอเคนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ
ไปทำแสงดาวอยากจะทำบ้านทำอะไรที่กาฬสินธุ์
ครับ ก็หมดครับทำก็หมด
ครับ
ครับ
ใช่
ก็วันนี้มา
ถ้าทำผมก็กะว่าจะทำอย่างนี้แหละทำเหมือนบ้านหลังนี้แหละแต่ว่า
ครับ ชั้นเดียวเดินไปไหนมาไหนสะดวก
สามห้อง แต่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
จะไว้ข้างนอก
ห้องน้ำรวมกันเนี่ยถ้าในบ้านก็ได้ยิ่งดี
ไม่ผมจะเอาห้องน้ำไว้ข้างนอกแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้จะให้มันเยอะๆเออ
ห ลังนี้นะครับเขาออกแบบเนี่ยเก่าแล้วครับท่านผู้ชม
ผมจะทำสาม ครับ
มี2ห้องนอนเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยห้องรับแขกก็ตรงนี้ห้องครัวอยู่มุมนู้น
ครับผม แล้วก็หนึ่งห้องน้ำเออ
ด้านหลังขวามือแล้วห้องน้ำอยู่ในกลาง
ครับ
นี่เป็นออกแบบเมื่อสมัยตั้งแต่30 ปีที่แล้วนะ
ใช่ใช่
บ้านหลังนี้30 ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่ ครับ
นี่ครับห้องรับแขกห้องอะไรก็โอเค
อืม
นะแต่ว่าตรงนี้เราก็มีพื้นที่ว่างให้ติด
ครับ
รูปนะครับทุกอย่างคือประวัติศาสตร์นะ ผมจะให้ความสำคัญอะไรผมจะติดไว้มุมสูงๆนู่น
จริงๆถ้าอย่างนี้มันทำได้สี่ห้องเลยนะเนี่ย
นะอันนี้
คือถ้าตรงนี้เป็นทางเดินเนี่ย
คือสิ่งที่ชินโจชอบครับสิ่งที่ชินโจชอบ
เนี่ยตรงนี้ห้องน้ำตรงฝั่งห้องน้ำเนี่ยก็ทำกั้นเลยเป็นสี่ห้อง
นี่ครับ ครับท่านผู้ชม
ห้องน้ำไปไว้ด้านหลัง
อันนี้ เราติดไว้ดูถ้าเราเอาไว้ในอัลบั้มเราก็จะไม่เห็น
ห้อง ด้านนอกแล้วตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกได้
อันนี้ห้องที่กินข้าวแต่ว่าผมไว้ใช้ทำงานเพราะว่า
ครับ พื้นที่ใช้สอยเราไม่ต้องใช้เยอะหรอก
ทีนี้ อ่ะขยับมาทางทหารนี่ ดุริยางค์ทหารเรือครับ
ถ้าบก
ทหารบกครับทหารบก
ทหารบก ผมติดทหาร
เลีย
เรือมากเลยอ่ะพูดทหารเรือนะ
เออ อ่ะ
พูดดิ
พูดสิ
พูดดิ
เป็นไม่เป็น
ทำไม สาวพม่าเขาบอกว่า ถามว่าไปถามสาวพม่าว่าระหว่างทหารบกกับทหารเรือชอบอะไรเขาบอกว่าเขาชอบทหารบก
กลัวใครระวังตำรวจกับทหารเรือ
เขาเออเขากลัวอ่ะ เขาตามว่า
เขาถามว่ากลัวตำรวจกับทหารนะกลัวอะไร
เออ
สาวพม่าบอกว่า
กลัวทหาร
กลัวทหารอะไร
ทหารเรือ
ทหารอะไร
<laughs> กลัวทหารเรือ นี่
เฮ้ยมัน ไอยูไม่รู้เรื่องหรอกไอยูมันชอบผู้ชายเฮ้ยทำไมข่าวรั่วนะยูข่าวรั่วนะ
อย่างเงี้ยปากเลียกว่า เอาจริงเหรอ ไอ้จริงเหรอชูอยู่ไม่ใช่
เองชอบผู้ชายจริงเหรอ ยู ตกลงเองชอบผู้ชายผู้หญิง
เวลาผมมานอนกับมันมันก็ดันตูดผมเรื่อยนะเฮ้ยผมเป็นผู้ชายนี่
เออ มัน ก็กอด แล้วมันกอดพี่โจมันก็กอดอยู่นั่นแหละกอดมันกอด
ผมลืมไปว่าผมเป็นผู้ชายมันดันผมตลอดเลยนะ
เออ มันนอนมันกอดจับขาพาดขาอะไรมึงชอบผู้ชายไหมวะ
นอนอยู่ดีๆตื่นมากลางดึกขาพี่โจมาอยู่กับขาหนูเนี่ย
ใช่เหรอปกติลุงเห็นเองพาดมันน่ะ ใช่เหรือใครพาดใครอย่ามึง
พี่โจ
ดูภาพเก่าๆไหม
ไปติดกล้อง
อันนี้ขนอะไรจุกอยู่ขนอะไรวะเนี่ย
ฮะอ้าว
อ๋อตัดผม
ผ่านไป
ขนดื้อตัวเนี่ย
ต้องไปตัดผมอ้าว
ครับ
ดุริยางค์ทหารเรือเอาเดี๋ยวให้ความสำคัญของช็อตเด็ดครับดุริยางค์ทหารเรือ
ครับ บวก
ทหารบกมันพูดผิดดูเรื่องชอบทหารเรือมั้ง
สองเลียแล้ว
เราเล่าขั้นตอนการรับสมัครดุริยางค์ทหารเรือทหารบก
ทหารบกครับทหารบกขั้นตอนก็จะมีรอบออดิชั่นครับก็จะเป็นอัด
ทำอะไรบ้างยังไงอายุเท่าไหร่เกณฑ์การรับเปิดสอบยังไงแล้วไปทำอะไรบ้างเริ่มต้นนี่เวลาเล่าอะไรต้องเล่ารายละเอียดหนึ่งเริ่มต้นอยู่ชั้นอะไรมอะไร
เริ่มต้นก็เริ่มรับสมัครคือใช้เกณฑ์ของ เกรดม.3 ครับ แล้วก็รับสมัครตั้งแต่อายุ15ถึง18ไม่เกินนี้ครับ ก็
ที่ไหนเปิดรับสมัครทางไหน
สามารถเปิดเข้ารับสมัครทางเฟซครับ
Facebook
เฟซแล้วก็มีเป็นเว็บไซต์ใน Google อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับก็จะมีสอบอยู่3รอบครับ
สอบรอบแรก
รอบแรกจะเป็นรอบอัดคลิปครับ
และออดิชั่นคืออะไร
ออดิชั่นก็รอบอัดคลิปครับเป็นรอบอัดคลิปก็
อ๋อ รอบเดียวกัน
ใช่ครับรอบเดียวกัน
ทำยังไงบ้างอ๋อสมมุติว่า
ก็ อัดคลิปส่งให้ทางวงแล้วเขาก็จะคัดมาอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ เราต้องมีพื้นฐานการเล่นดนตรีมาก่อนแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าไปสมัครไปใช้ข้อเขียนอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเขาจะเน้นที่ดนตรีก่อนครับแล้ว วิชาการจะเป็นรอบสุดท้ายครับ
ต่อมารอบสองทำอะไร
รอบสองจะเป็นรอบ สมรรถภาพร่างกายครับแล้วก็ปฏิบัติ ใช่ครับ จะเป็นสอบพวกวิ่งซิทอัพอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็รอบสามจะเป็นรอบสัมภาษณ์ครับก็คือรอบตัดสินแล้วครับรอบสาม
รอบสาม
ใช่ครับ
ก็ปีนี้ผ่านมาเรียบร้อยเปิดรับสมัครช่วงเดือนอะไรเดือนรอบแรก
ใช่ เห็นประกาศแล้วครับรอบแรกเปิดรับสมัครธันวา
ธันวานะปีหนึ่งฐานดุริยางค์ทหารบกนี่เอากี่คน
ใช่ครับ ปีนี้เขารับ 50 คนครับ
ปีรุ่นน้องเอากี่คน
50 คนครับ
50 คนก็ รับทุกปีเพราะเป็นแบบลักษณะไม้ผัดไปเพราะว่าครบรอบคนพี่ๆเกษียณเราก็ต้องแทนพี่
รับทุกปีครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้ว รุ่นหนึ่ง50 คนแล้วเรียนที่ไหนยังไง
เรียนที่โรงเรียนดุริยางค์ทหารบกครับ
กี่ปี
เรียน3 ปีครับ3 ปีติดยศครับ
3 ปีเลยครับ
ใช่ครับ
ติดยศอะไรครับยศแรก
ติดยศ10 ตรีครับยศแรก
10 ตีรับตอนนี้ตามหลักแล้วรับเงินเดือนยังครับตั้งแต่สอบได้
ก็จะมีตกเบิกก่อนครับเดือนหนึ่งครับ
รับแล้วนะพูดถึงรับแล้วนะ
รับแล้วก็มีครับ
อืม อ
รับืแล้วครับแต่จะเป็นเงินเดือน
ม
ของนักเรียนแยกต่างหากครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยว รับโทรศัพท์ก่อนก็ตอนนี้อยู่ระหว่างศึกษาอยู่นะ
ใช่ครับ
ตั้งใจใครสนใจก็ตามนี้เบื้องต้นครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม โอเค